กดเอา ให้บางๆ น้อยๆ อีหลีแล้วจ้ะ แซ่บแบบบ้านเฮา ซอยแบบบ้านเฮา มันจะได้เข้าเนื้อเข้าน้ำจิ้มเนาะ ซดเอา โดดตาม สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า อุ้ย ก็มานี่ค่ะ <laughs> มาแบบอีหมวย อีหมวยนี่ค่ะ <laughs> เอ้ย พี่น้อง อาตาเว้าอีหยังล่ะวันนี้ วันนี้สาวเดือนได้อะไรเพื่อน จุ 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 <laughs> แดงใจวายถูกใจน้องหล่า แดงใจวายอีหลีจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ ข้อยคิดอยากเนาะ เซาบ่เซาก็กินคือเก่าเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ ผักอะยะสวนแรดิช มาเป็นกลุ่มเป็นเงา ผักอะยะสวนค่ะพี่น้องเอ้ย ผักชีหอม มีทางพี่ต้นหอม หอมแดง หอมขาวอันนี้แม่จ้ะ หอมขาวฝรั่ง แล้วก็พริกลูกโดดนะจ๊ะ แจ่ว เอา ส่วนคนแจ่ว แจ่วแบบนี้ทำเป็นน้ำจักหน่อย ข้อยสิซด ข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาจ้ะพี่น้อง ว่าฟังแต่เสียงเย้ายวนใจว้าวุ่น น้ำลายแตกยาวยาวยาว โอ้ย คัก <laughs> บ่กลัวน้ำลายแตกสิ ลูกข้อยถาม มันแซ่บแต่ลูกน้ำลายเลยแตก <laughs> ยาวยาว ม่วน ม่วนจำม่วน ม่วนอาหารบ่พี่น้องเอ้ย จวด โอ้ ครับ ซอยแบบบางๆ เลย แบบ พอเตะเขาโกดอะ มาพี่น้อง ขอโทษขออภัย คนที่ไม่กินดิบเนาะ เอฟซีข่อยบ่กินดิบ กินเนื้อก็มี เป็นงัวน้อยเด้อ อย่ามาด่ามาตับข่อยมันสดอยู่ เป็นตับงัวน้อยค่ะ มันจะเป็นสีประมาณนี้แหละ ไปได้กินเนื้อสิลูก ครับ ตับงัวใหญ่มันกุยไหม สาวเดือนบ่ได้บ่เอา มันกุย มันแดง เนื้อสวยอยู่ค่ะ แดงสวย เดี๋ยวสิซื้อมาให้เบิ่งเป็นแบบใด แตกต่างกันยังไง มาแซ่บแบบนะ ก็มึงอะ ตดเลยจ้ะ คนหน่อย ขอกินข้าวกับป๊าป๊า อันนี้ พอเป็นเทกับข้าว ครับ อากาศเย็นจ้ะ หิมะตกบนเขา แถวบ้านไม่ตก ตกบนเขา ตกเอา ให้บางๆ นิดหน่อยอีหลีแล้วจ้ะ ซอยแบบบ้านเฮา ซอยแบบบ้านเฮา มันจะได้เข้าเนื้อเข้าน้ำจิ้มเนาะ ซดเอา โดดตาม มา พริก ซอยบางๆ แซ่บเลยจ้ะ ซอยแบบใหญ่ๆ อะ บางๆ ใหญ่ๆ บางๆ อะ เขาซอยแบบรุ่นใหม่ค่ะ เลียนแบบพวกเกาหลี เกาหลีจีนเนาะ มันจะตอนใหญ่ๆ แบบนั้นน่ะรุ่นใหม่ค่ะ แต่บ้านเรานี่ต้องซอยแบบบางๆ แม่นบ่พี่น้อง อีหลีเด้อ ซอยเนื้อน่ะ แตกต่างกัน บ้านเฮานี่ของแท้ ซอยน้อยๆ บางๆ บางๆ อีหลีจ้ะ จุ่มเข้าไป ยอด ผักอีหยังพี่น้อง ผักอีหยังจ้ะ กวางตุ้งจีนบ่ บ่ บอกกันนะ <laughs> บ่ได้ไปร้านไทย อันนี้เป็นร้านฝรั่ง ชอบ แซ่บของแท้แน่นอน ซอยแบบนี้ ทั้งตับทั้งเนื้อ ขมบ่พอดอกคนเฮาน่ะ <laughs> น้องพรลิ้นเข้าไป ลงได้บ่ อย่าเหี่ย บ่เหี่ย ได้น้ำใสๆ มันละแซ่บ แม่นบ่ มันแซ่บเข้ากันเด้จ้ะ บางแบบเนาะ แบบนี้อร่อยจ้ะ ซอยบาง
C'est juste pour
มา ผู้ใดสายจวด <coughs> สายดิบ เว้นปลาแดกมั่ง อันนี้ก็ไม่เผ็ดนะ เว้นปลาแดกมั่ง ดีขึ้นแล้ว มันแสบเนาะพี่น้องเนาะ กินเผ็ดลงน้อยหน่อย
Non, mais Lina, si t'as pas la vidéo, je peux pas te le servir.
Je vais juste goûter.
Bon appétit. Bon appétit. เนาะ Bon appétit.
C'est juste ซิม
ซิมเบิ่ง
ไปล้างมือ
พอแล้วหยุดงาน หวาน ตับหวานค่ะ ตับงัวน้อยมันจะบ่กุยเด้พี่น้อง
C'est bon, c'est chaud.
เนื้อวัวมันไม่เหมือนกันนะจ๊ะ เหมือนบ้านเรานะ มีบ่คาวเด้จ้ะ <laughs> คาวนิดหน่อย คาวเดียวเบิด <laughs> สาวเดือนว่า ซอยบางๆ แบบนี้ ได้ความรู้สึก ได้กลิ่นเนื้อ จริงค่ะ ซอยบางๆ บ้านเรา ยอด
Mais pourquoi tu t'es mis en manche courte?
Parce qu'il fait chaud. Après, je peux me rhabiller. Tiens, là, tu peux remettre ton...
พอมันปิดหน้าต่าง
T'as mis du fromage?
มันเหลี่ยมตา
Mais ouais, j'ai ce qui restait dans l'assiette, je l'ai mis.
Parce que j'avais pas tout mangé, tellement que je joue avec les magnettes.
Ben voilà.
Tu sais ce que c'est les magnettes?
Oui, j'en ai déjà vu. Quand j'étais une petite fille, moi aussi j'ai joué avec.
Ouais. Et c'est pas une fille là.
สดค่ะ
Non, j'étais pas une petite fille.
ทำน้ำ จิ้มแบบสดเอา
C'est un garçon.
Voilà.
Pam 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 pam.
ยอด มันมีผักแบบไทยเนาะ
Bon appétit.
แต่ว่าก็ แซ่บอยู่ค่ะ
Pam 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 pam.
ผักหอมผักชี
Voyons si c'est bon.
พวกขนมค่ะ
Attends, je vais voir.
พาลูกไปสกี เลยบ่ได้ไปร้านไทย ต้องพาลูกไปเรียน
Elles sont bien là, mes fesses.
ปิดเทอมแล้ว
Oui, mes fesses.
C'est bon aussi?
C'est bon aussi, oui.
C'est bon? C'est bon?
Ouais, c'est bon.
ชอบปะลูก
Et toi?
แซ่บ Bon appétit, te le dis.
Elle n'a même pas mangé des radis.
Ah non, elle les a juste mis pour faire beau.
Ah oui. Et la salade non plus, c'est...
Elle mange que la viande.
Elle mange que ce qu'il y a dans son assiette.
Oui.
Là, sur le bord.
Moi.
ต้องโตะนินท่าคอย
Tu veux un dessin animé?
น่ารัก
Non. Mmh.
Je pensais que c'était une décoration.
Fais attention si elle ne se met pas à manger des trucs, une bûche ou autre chose autour. Surveille, hein.
Aouh.
Ça fait du bien aux yeux de pas regarder trop
แซ่บหวาน
Je suis d'accord avec toi. Bravo.
ไปมากคือบ่กิน
Il est sec ou pas?
Non.
อันนี้เป็นหอมนี่บ่คะ
Faut attendre encore un petit 2
หวาน
minutes.
Peut-être quand on a fini de manger, peut-être il sera sec.
Ouais.
ตำใส่กุ้งสด
Il
ตำระดิ
y a un beau soleil.
กรอบสดสด
En même temps, je peux jouer.
T'as le droit.
Les jouets, ça fait pas mal aux yeux.
Non, ça fait même du bien.
กินไสก็บ่คักคือกินบ้านเฮาจ้ะเนื้อ
Ah, je me suis cogné la tête au mur.
แก้ขัดแก้ถูแหละ
Ah, faut voir ce qu'elle m'a laissé comme pain.
Elles sont tombées toutes les deux, regarde.
จริง
À cause de sauter partout.
แซ่บเท่าเนื้อบ้านเฮา
Ah ben voilà.
บ่หอม
Tu vois comment ça fait?
Bing! Elles se sont cassées la tête. Ah, elles vont tomber dans le creux.
สองคนพ่อลูก
Et il est tombé dans
T'as besoin d'une serviette.
Oh, bien sûr que oui.
ลงก่อน
Oh, bam, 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 bam.
Doucement, la mine, doucement.
Oh, bam, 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 bam.
ยังดังจ้ะกินข้าวตัวลูก
Ba, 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 la, ba, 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 la, ba, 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 la, ba, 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 la, ba, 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 la, ba, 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 la, ba, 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 ba.
สดอ่ะ เอาหมด เราก็กินบ่เบิด
Elle se retrouve dans le couloir. Oh, elles se sont retrouvées dans le couloir, les sœurs.
หวานหวานจุ้ยๆ แบบเนี้ย
Il y a tous les tableaux.
อร่อยซอยแบบบ้านเฮาบาง
Mais c'est pas des photos.
ๆเบิด
Non, c'est des tableaux.
ตับ
C'est des peintures. C'est pas des
บ่ไหวแล้วค่ะพริกสด
Mais nous, on a des photos. On a des
Nous, oui. Ça, c'est des peintures.
Mais c'est qui qui les a peints?
Des peintres. Qui fait des peintures, c'est un peintre.
Peut-être c'est elle et Elsa qui l'ont peint.
Non, ça, c'est des trucs qu'ils ont dans le château depuis longtemps. Avant qu'elle soit née.
เอาละพี่น้องจ้า ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง มันแซ่บเหงือกเนาะ แต่ว่าแซ่บแซ่บพี่น้อง ซอยบางๆ แบบบ้านเฮา แบบอีสานบ้านเฮาของแท้อีหลีจ้ะ ซอยบางๆ มันจะได้เข้าพวกเนื้อน้ำจิ้มจังซี้เนาะจ้ะเนาะ
Pas oublier de manger.
เผ็ดน้ำตาไหล <laughs> เอาละพี่น้อง มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนฝากกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะเนาะ เข้ารับชมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางแฟนเพจสาวเดือนไกลบ้าน แล้วก็สาวเดือนคำตาสวดจ้า พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุขกันสุผู้สุคนเด้อ สวัสดีค่ะ